โรคฮิตของนักวิ่งนะคะก็คือ ITB นั่นเองเดี๋ยววันนี้หมอเมย์จะมาโชว์วิธีการนวดเพื่อลด ITB ได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าจะให้เพื่อนนวดให้ก็ได้ขั้นตอนนะคะเราก็จะมาดูว่า area ไหนที่เราจะมานวดนะก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่เรียกว่า vastus lateralis จริงๆแล้วเวลาเขาเจ็บ ITB ก็จะเจ็บเข่าด้านนอกกัน แต่ว่าถ้าจะนวดจะให้นวดตรงกล้ามเนื้อนะคะ วิธีการดู เข่าแบ่งครึ่ง เอาด้านนอกจากตรงครึ่งถึงด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็น area ที่เราจะกด หาครีมหายาอะไรใส่นิดนึงวิธีการกดคล้ายๆกันกดลงไปเราอาจจะลูดๆดูก่อน จับจับจับลูดๆเอ้ยอาจจะเจอก้อนๆถ้าเจอก้อนๆแล้วเราค่อยคลึง จะคลึงแบบค่อยๆคลึงออกแรงกดแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นการออกแรงกดแล้วลูดยาวไปเลยก็ได้ เทคนิคนวดไม่ต้องไปกังวลมันมากค่ะ แค่ออกแรงกดให้พอเท่านั้นเอง ดูหน้าเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเจ็บไหม ถ้าเพื่อนเจ็บแสดงว่าโอเคใช้ได้นะคะ กด ถ้าเราอยากให้ trigger point หรือก้อนตรงนั้นน่ะคลายตัวได้มากขึ้น เราก็อาจจะกดแช่ นับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ลูดผ่าน นับสัก7วินาที แล้วก็ไล่ผ่านไปนะคะ เปลี่ยนข้างได้ อันนี้เราสามารถทำเองได้นะ จริงๆแล้วเราจะนวดเองก็ได้ แล้วก็นั่งขึ้นมาแล้วเราก็เอาออกแรงกดนะคะ แรงส่วนใหญ่จะต้องอยู่จากนิ้วโป้งตรงส่วนปลายตรงนี้ มันอยู่ตรงแรงตรงนี้ บางคนยังสงสัยว่าอ้าวเจ็บตรงนี้นวดตรงนี้เหรอเจ็บตรงนี้นวดตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ส่วนสร้างความแข็งแรงเราค่อยไปสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพกกัน ก็ลองนวดดูนะ ก็อาจจะใช้เวลาสัก 5-10 นาทีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าวันรุ่งขึ้นไม่ได้เจ็บเกินไปจะมีระบมนิดหน่อย อันนี้ถือว่าโอเค แต่ถ้าเจ็บอักเสบปวดบวมแดง อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าหนักเกินไปนะคะ ก็ให้ลดความแรงลงแล้วก็ลดปริมาณเวลาลง ลองไปทำดูค่ะ